วันนี้ FCB Story จะมาพูดถึงมิตรภาพของวงการดนตรีที่นำพาชายคนนี้ไปสู่วงการแข่งรถกับ Slim Borgudd ทอมมี่ คาร์ล เอ็ดเวิร์ด สลิม บอร์เกตนะครับเป็นคนสวีเดนนะครับซึ่งที่มาของชื่อสลิมชื่อเล่นของเขาเนี่ยมาจากที่ตอนเขาเป็นพาณิชย์นาวีนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นตอนวัยรุ่นของเขาวันนั้นนะครับเรือของเขาจอดเทียบท่าที่รัฐนิวออร์ลีนส์นะครับและผับที่เขาไปเนี่ยมีตำนานนักดนตรีแจ๊สนะครับอย่างเมมฟิสสลิมอยู่ที่นั่นนะครับเดชบุญนะครับมือกลองที่มากับเมมฟิสสลิมณวันนั้นนะครับเกิดการบาดเจ็บที่ข้อมือนะครับเขาก็เลยต้องการคนที่จะมาเล่นกลองชุดแทนนะครับซึ่งตัวสลิมเองเนี่ยสามารถเล่นได้เพียงเล็กน้อยในตอนนั้นนะครับสุดท้ายก็กลายเป็นว่าได้ฉายา Little Slim นะครับจากเหตุการณ์ครั้งนี้แต่ในโลกอีกด้านหนึ่งนะครับตัวเขาเป็นคนที่ชอบการแข่งรถเป็นอย่างมากนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยเขามีความทรงจำเกี่ยวกับการที่เขาได้ดูเซอร์สเตอร์ลิงมอสทีนี้ตอนที่เขาไปออกทัวร์นะครับจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือตอนที่เขาได้ไปรู้จักกับคริสบาร์เบอร์นะครับเขาขายรถโลตัส 22 ที่เป็น Formula Junior ณตอนนั้นนะครับรถสเปค Formula Junior ขายให้ในราคา 900 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปฝึกขับรถที่ Jim Russell Racing School นะครับซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้เขาเข้าสู่วงการ F1 รถคันนั้นนะครับถูก modify ออกเป็นรถ Formula Ford นะครับในระดับสโมสรเนี่ยเขาชนะไปถึง 16 race แต่ว่าในปี 1972 เนี่ยโปรเจกต์นี้ต้องถูกพับไว้ก่อน แล้วเขาก็ย้ายไปแข่งรถ Swedish Touring Car กับ Human Imp นะครับเขาจบที่ 2 ในคลาส แล้วก็ในปี 1975 เนี่ยเขาก็ได้ที่ 2 เหมือนกันกับรถ Volvo จนในอีก 3 ปีต่อมานะครับเขากลับมาขับรถล้อเปิดอีกครั้งกับ Formula Ford ในปี 1978 นะครับเขาได้ลงแข่งขัน European Formula 3 Championship และจบที่ 11 พอเขามาขับรถ Rolls RT3 ในปีต่อมานะครับเขาชนะ Swedish Championship นะครับด้วยการจบอันดับที่ 3 ในตารางคะแนน โดยตลอด 3 ปีที่เขาแข่งมาในช่วงนั้นนะครับเขาย้ายทีมนะครับมาไม่ต่ำกว่า 10 ทีมใช้รถมากกว่า 10 คันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นคนที่ร้อนแรงในตอนนั้นมากๆนะครับทีนี้จุดสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ไอ้2อย่างที่ผมว่ามาเนี่ยเกี่ยวกับชีวิตของสลิมนะครับมาบรรจบกับเส้นทาง F1 ได้เลยเนี่ยก็คือการที่เขาได้รู้จักสมาชิกวง ABBA นั่นก็คือ Björn Ulvaeus นะครับแล้วก็เบนนี่แอนเดอร์สันนะครับที่รู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนจะมีวง ABBA อีกนะครับโดยตัวสลิมเองเนี่ยเคยร่วมงานกันโดยเป็นมือกลองที่อัดในสตูดิโอให้กับวง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ABBA ก็สามารถให้สลิมเองเนี่ยใช้ชื่อของวง ABBA นะครับในการที่เอาไปแสวงหาผลประโยชน์ หรือว่าเอาไปประชาสัมพันธ์ได้โดยดีลครั้งนี้เนี่ยไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับถือว่า win-win กันทั้งสองฝ่ายยังไงก็ตามนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะครับตอนที่เขาขับ F2 เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ประสบความสำเร็จครับโดนมาโมโรเนี่ยถอนตัวไปในปี 1980 นะครับ ซึ่งตัวของสลิมเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ เขารวบรวมงบประมาณอีกครั้งนะครับ เพื่อกลับมาสู่ฟอร์มูล่านะครับ ซึ่งเขากลับมาในทีม ATS นะครับ โดยเขาก็ได้ดึงนะครับหัวหน้าทีมตอนที่เขาขับ F3 คนเก่าอย่างโรเจอร์เฮเวนพร้อมกับช่างอีกประมาณสัก 2-3 คนมาด้วย ท้ายที่สุดนะครับ การแข่งขันซานมาริโนกรังปรีในปี 1981 สลิมบอร์กุดทำสำเร็จครับ เขาได้ขับรถฟอร์มูล่าวันเป็นครั้งแรกในวัย 34 ปี สามารถ out-qualify teammate อย่างแยนเลมเมอร์และจบการแข่งขันในอันดับที่ 13 ตลอดเวลาที่เขาอยู่กับทีม ATS นะครับ มีทั้งเรื่องดีและเรื่องแย่นะครับ เขา did not qualify ไปถึง 4 รายการ จนทำให้ไม่สามารถแข่งขันได้ แต่ในท้ายที่สุดนะครับ ในการแข่งขันที่ British Grand Prix ในปีนั้นนะครับ เขาทำสำเร็จนะครับ เขาสามารถคว้าแต้มสำคัญนะครับ มาให้กับทีมได้นะครับ ด้วยการจบอันดับที่ 6 ใน British Grand Prix นะครับต่อมานะครับในปี 1982 นะครับเขาก็ได้ขับให้กับทีมไทเรลนะครับอยู่ 3 สนามนะครับจนกระทั่งเขาเงินหมดนะครับแล้วก็ต้องถอนตัวให้ไบรอันเฮนตันเข้ามาทำหน้าที่ขับแทน เป็นการจบสถิติเพียงเท่านี้สำหรับตัวเขาในฟอร์มูล่าวันแต่หลังจากนั้นประมาณ 4-5 ปีนะครับเขาก็กลับไปขับสิ่งที่เรียกว่า Truck Racing นะครับหรือว่าการขับรถบรรทุกชิงแชมป์ซึ่งผลปรากฏว่าเขาประสบความสำเร็จมากๆในรายการนี้นะครับสามารถคว้ารางวัลได้อย่างมากมายจนกระทั่งปี 1995 นะครับแล้วแกก็ได้เลิกแข่งไป
Space behind him was Denhart in.